ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนี่คือกล้วย น้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมทอง มีผสมฝุ่นพร้อมครับ เอา ปุ๋ยคอกนี่ร่องพื้น นี่ใส่เป็นหลุมเป็นหลุมไป มีต้นไม้ด้วยครับมีต้นไม้มีต้นสักครับ ผมก็สิมาปลูกแซมต้นสัก พวกไม้ป่าไม้ ประดู่ ไม้พะยุง แล้วก็ ไม้ย่างนาครับ มันมีต้นไม้ผมก็จะปลูกแซมไป ที่ เบื้องวิธีการปลูกกล้วยครับ เขาไม่ต้องเอานี่น้อยมันนี่ไม่ต้องเอา หากน้อยย่อน้อยเอาออกไปก่อน เขาสับข้างนี่เคี่ยกล้วยนี่เคี่ยกล้วยมันก็จะออกข้างนี่ ข้างอยู่ข้างน้อยเขาสับนี่ เขาปลูกลงไปแต่เคี่ยมันก็จะออกมาทางปี มีร่องพื้นพร้อมไหมครับนี่ เนี่ยยุทธศาสตร์กล้วยกล้วย คือแกนใช่ปะ ผมตีเอาเครือกล้วยให้มันตกข้างนี้ นี่ข้างที่เขาสับออกจากแม่มันเนี่ย เอาไปทางโน้น เอาไป เครือกล้วยก็ติดตกฝั่งนี้มา เดี๋ยวปลูกแล้วรดน้ำนะครับนี่ อันนี้เขาสิตัดเลย โชะโชะโชะอันนี้คือลีลาซื่อๆดิ ไม่ได้เอาหมด นี่ที่จริงเขาเอามองพี่ อันข้างบนนั่นโชะซื่อๆนี่ ที่ตัดเชียงนี่ก็คือน้ำมันก็สิย่อยลงมานี่ มันก็สิบอุดตานี่ มืออื่นก็แตกแล้วยอดมันเนี่ย
อันภาพซื่อๆนี่
นี่ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยบ้านนี่ เรียบร้อยแล้วครับ ปลูกกล้วย ของกล้วยๆครับ เดี๋ยวจะส่งไปก็อีตุ่ม <laughs> ได้แล้ววะ ยุทธศาสตร์กล้วยๆครับ ไส้ครับ แม่กับแม่ครับ แม่ลูกครับซอยกันปลูก ได้เวียกได้งานครับ ลูกชายว่ามันเล่นแต่เกม นี่คือวิธีการปลูกกล้วย ยุทธศาสตร์กล้วยกล้วย แค่นี้ก็ได้กินแล้วครับกล้วย ครับมีกล้วยมีไม้ป่าด้วยครับ มีต้นยางนาพร้อมครับ นี่ยางนา ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ เอาการเอางานครับลูกชาย
จวงก็จวง
ใครสิเอาเป็นลูกเขยก็เอาครับ รับรองว่าได้หลานให้อุ้มแน่นอน ต่อไปบ่แม่นต้นสองต้นเด้ครับบ่แม่นทำทาเฮ็ดเด้ครับพุ่น หลายแล้วครับ ตัดต่อทั้งนั้นเลยครับ ปลูกมาเหมือนแล้วนะครับนั่นนะ ครับ กล้วยหอมทองครับ หลังจากที่ปลูก ได้ประมาณครึ่งแล้วครับ นี่นะครับ มันสิมีต้นไม้สักนะครับ แต่ผมว่าท่านได้มีเวลามา ห่มฟาง หวังว่าจะรอดหน้าฝนนะครับ นี่ ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงกันครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองครับ นี่ ไม้สักนะเป็นไม้แล้วก็ไม้มีไม้ยางนาไม้พะยุง นี่ครับ นี่ครับพิธีปลูกของผมนะ ผมจะขุดหลุมขนาดนี้เอง แล้วก็รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกครับ ผมรองพื้น นี่ผมขุดหลุมขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ผมปลูก4 คูณ 4นะครับ เพราะว่าหน่อกล้วยผมหน่อยครับ ผมก็สิปลูก4 คูณ 4ไปก่อน เดี๋ยวจังค่อยขยาย พื้นที่ยังเหลืออีกหลายนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ปลูกแล้วครับ ผมปลูกแบบนี้ นี่ครับ ผมกับบ่ได้หวังว่ามันสิได้ขายได้หยังนะครับ ผมปลูกเป็นพี่เลี้ยงไม้พยุงผม นี่ปลูกแบบนี้ ผมตัดมื้อเช้านะครับนี่ถอด <laughs> ยอดแล้วนี่ นี่ ถอดยอดขึ้นแล้ว เริ่มที่ถอดแล้ว นี่ครับไม้พยุงผมบ่ทันได้มีเวลามาห่มฟางนะครับ นี่นะครับ ตัดมื้อเช้าเองนะครับ ถอดยอดแล้ว ต้นนี้มันใหญ่ผมก็เลยตัดสูงหน่อย เพื่อนๆอาจจะมีวิธีปลูกคนละอย่างไปนะครับ เพราะว่าหลายคนก็หลาย บางคนก็บอกว่าต้องขุดเลิก บางคนก็บอกขุดหลุมใหญ่ๆกว้างๆ แต่ผมบ่มีเวลานะครับ ผมต้องเฮ็ดขนาดนี้เลย เอาแค่นี้แหละ ผมงานหลายนะครับ ผมบ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ด นี่ผมจะปลูกแบบนี้ นี่ใบมันผมก็ตัดออกใส่พื้นไว้ นี่ครับ ตัดหมดเลย ทางข้างก็ที่เป็นไม้สักครับ ผมปลูกไม้สัก ทางกลางก็ที่เป็นไม้ดู่ไม้พยุงครับ รอเบิ่งว่าแล้งนี่สิรอดบ่ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ